โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
การทางพิเศษแห่งประเทศไทย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวานะคะ ยังคุยกับอาจารย์หมอจาริกาวัตราเศรษฐ์นะคะ จากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ อาจารย์กำลังเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการดูแลผู้หญิงที่มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิดเนื้องอกขึ้นในบริเวณกล้ามเนื้อมดลูก อาจารย์พูดมาเนี่ยเราเห็นภาพสามอวัยวะนะขึ้นเนื้องอกที่กล้ามเนื้อมดลูกที่โพรงมดลูกแล้วก็นอกมดลูกมักจะเป็นสามจุดนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ที่เป็น
ใช่ค่ะคือหมายถึงว่าเนื่องจากมันเป็นกล้ามเนื้อมดลูกละค่ะแต่มันแค่เบียดออกข้างในโพรงมดลูกหรือเบียดออกไปทางด้านข้างนอกของตัวมดลูก
อ่า ค่ะตามอัธยาศัย
ใช่
อยากจะไปอยู่ตรงไหนก็ก็ก็ตามสบายใจท่านนะคะ เพราะว่ามันไม่มีสาเหตุไม่สามารถจะระบุได้ว่าทำอะไรมันถึงจะไปโผล่ตรงนั้นทำอย่างนี้ถึงโผล่ตรงนี้
ใช่
บอกไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์ไหมคะอาจารย์
อ่าจริงๆเราก็พบว่าส่วนหนึ่งเนี่ยในครอบครัวที่เป็นเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกก็มักจะเป็นคล้ายๆกันค่ะแต่ว่ามันไม่ได้มีบ่งบอกเหมือนแบบยีนว่าตัวไหนเป็นเพ่อยีนตัวนี้อย่างเงี้ยมันไม่ได้บอกถึงขนาดนั้นแต่เราพบว่าในครอบครัวเดียวกันก็มักจะมีเนื้องอกคล้ายๆกัน
อืม ทีนี้กลับมาเรื่องของการรักษาอาจารย์บอกว่าใช้ยาไม่สามารถสลายไปเพราะมันเป็นก้อนเนื้อไม่เหมือนนิ่วมันเป็นแคลเซียมอะไรใช่ไหมคะอาจารย์อันนั้นสลายได้แต่ก้อนเนื้อมันคงต้องใช้น้ำกรดนะ
ใช่ค่ะ นะ
<laughs> ถึงจะกัดออกไปได้ <laughs> แต่อันนี้มันต้องเพราะฉะนั้นมันต้องผ่าตัดอย่างเดียว
คือจริงๆถามว่าผ่าตัดอย่างเดียวไหมจริงๆนะปัจจุบันก็ยังมีพยายามจะมีนวัตกรรมอื่นในการช่วยในการลดก้อนนะคะอย่างเช่นแบบอุดเส้นเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อุดอ๋อไม่ให้เลื่อนไปเลี้ยงอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ใช่แต่ว่าการรักษาหลักที่จะเอาก้อนออกไปได้เลยเนี่ยจริงๆณปัจจุบันก็ยังเป็นเรื่องของการผ่าตัดอยู่ค่ะถ้าสมมติเป็นในแง่ของกล้ามเนื้อมดลูกนะคะก็จะมีการผ่าตัดผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องอันนี้เป็นมาตรฐานหมายถึงว่าเป็นมาตรฐานในอดีตเนาะเปิดหน้าท้องลงไปเจอก้อนตัดก้อนออกแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการพัฒนาการผ่าตัดมากขึ้นการผ่าตัดสองกล้องเนี่ยก็คือเป็นการผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะคะก็จะเป็นการเจาะรูเล็กๆค่ะรูเนี่ยประมาณจริงๆแค่ประมาณนิ้วนิ้วก้อยนี้เองนะคะแล้วก็อาจจะเจาะประมาณสัก
อ่าอ่าอ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
สามสี่ รูที่บริเวณหน้าท้องของเรา
ค่ะ
สอดกล้องลงไปสอดอุปกรณ์เล็กๆลงไปในช่องท้องใส่แก๊สแก๊สก็จะเข้าไปช่วยเพิ่มเพิ่มพื้นที่ในการผ่าตัดอะค่ะ
อ๋อให้มันพองออกมาอ่าจะได้มองเห็นชัดๆอืม
ใช่ ใช่ค่ะแล้วเราก็สามารถใช้ตัวการผ่าตัดผ่านกล้องตรงนี้ตัดเฉพาะเนื้องอกอย่างเดียวก็ได้เก็บมดลูกเอาไว้ก็ได้ค่ะหรือจะตัดทั้งมดลูกแล้วก็ดึงมดลูกออกทางช่องคลอดก็ได้เหมือนกันค่ะ
อ่า ค่ะ อ๋อดึงมดลูกออกก็คือเหมือนคลอดลูกออกไปทางช่องคลอดแบบนั้น
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็เย็บปิดช่องคลอดเอาไว้
อ่ะ คือแล้วแล้วเนื้อเนื้องอกนี่คือเอาออกข้างบนหรือหลอกช่องคลอดเหมือนกันคะ
อ่าเนื้องอกเนี่ยก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านค่ะบางท่านก็สามารถเอาผ่านตัวแผลเล็กๆตรงนี้ก็ได้โดยใช้เครื่องปั่นช่วยปั่นออกมา
อ๋อกำลังจะบอกว่าถ้ามันก้อนใหญ่รูเล็กแล้วมันจะเอาดึงออกมาอย่างไรนะอ๋อก็คือปั่นให้มัน
อ่า ใช
ละเอียดละเอียดแล้วก็ดูด suction เหมือนกับดูด
่ ใช่ค่ะ ดูดออกมา ใช่ค่ะมันก็จะมีอุปกรณ์ช่วยปั่นเหมือนเราปั่นเนื้อแล้วก็ย่อยชิ้นเนื้อออก
น้ำลายอ๋อ ทีนี้วิธีการตัดสินใจว่าเราจะเปิดหน้าท้องหรือส่องกล้องพิจารณาจากอะไร
อ จริงๆก็พิจารณาจากหลักๆก็คือเรื่องของขนาดของก้อนค่ะคือถ้าสมมติใหญ่มากๆใหญ่จนถึงเกินสะดือขึ้นมาอาจจะผ่าตัดสองกล้องได้ลำบาก
อา
ก้อนขนาดใหญ่ไหมมีกี่ตำแหน่งอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่า
อ๋อ
มีแค่ตำแหน่งเดียว
ค่ะ
โอกาสในการผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยมันก็มีแผลที่ตัวมดลูกแค่แผลเดียวอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมติว่ามันมีหลายตำแหน่งมากๆมียี่สิบก้อนอย่างเงี้ยค่ะเปิดหน้าท้องค่อยๆแงะออกทีละเม็ดก็อาจจะดีกว่าใช่ค่ะ
อา จะจะดีกว่าเอ่อ ทีเดียวมันจะได้หมดนะ เดี๋ยวส่องกล้องแล้วหลุดไป
ใช่
อะไรประมาณนั้น
อาจจะคำไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตำแหน่งแผลบนมดลูกมันอาจจะเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็เปิดหน้าท้องอาจจะดีกว่า
อา อา หายขาดไหมคะ มันกลับมาอีกไหม?
จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโรคที่มีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำค่อนข้างเจอได้บ่อยค่ะยิ่งถ้าสมมติเรามีจำนวนก้อนหลายก้อนนะตอนผ่าตัดก็จะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับเป็นซ้ำเยอะแต่สมมติว่ามีก้อนเดียวโอกาสในการกลับเป็นซ้ำก็อาจจะน้อยกว่า
อ๋อ พี่อะมีก้อนเดียวนะตอนที่อยู่นอกมดลูกอะ
ก็ยังกลับเป็นซ้ำ
ตัดออกไปแล้วนะคะ สิบเอ็ด เซน ยัง สี่ห้า ปีกลับมา คราวนี้เป็นในมดลูกเลย เป็นซ้ำมาเลยค่ะ แต่ก็เนี่ยก็หาพยายามหาสาเหตุ ฉันกินอะไร ฉันกินอะไร ทำไมถึงกลับมา อาจารย์บอกว่ามันก็ไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน เจอมาถ้ามันมีผลต่อร่างกายของเราก็จัดการกำจัด
ใช่ค่ะ หลายๆคนจะกังวลว่าเอ๊ะฮอร์โมนฉันจะผิดปกติหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ในกรณีที่ตัดมดลูกออกไปก็ต้องบอกว่าจริงๆการตัดมดลูกเนี่ยเราไม่ได้ไปตัดรังไข่ยกเว้นยกเว้นคุยกันแล้วว่าเราจะตัดรังไข่ออกไปด้วยนะคะถ้าเรายัง
อาๆค่ะ อาเกิดไม่ได้ใช้งานอา
เก็บรังไข่เอาไว้อยู่แล้วเรายังอยู่ในวัยที่ยังไม่หมดประจำเดือนเนี่ยไข่ก็ยังคงปกติอยู่ในทุกๆรอบเดือน
ปกติ ก็คือมีฮอร์โมนก็ยังไม่แก่ฮอร์โมนเป็นสาวอ่ยู่เหมือนเด
ใช่ ใช ถูกต้องค่ะ
ิม เพียงแค่ท้องไม่ได้มีลูกไม่ได้
เพียงแค่ท้องไม่ได้ไม่มีเมนแค่นั้นเองแต่ฮอร์โมนยังเหมือนคนมีเมนทุกประการ
อ๋อ อุ๊ยแต่ไม่มีเมนส์เนี่ยมีความสุขมาก เลย <laughs> คืออยาก จริง ๆ แล้วอยาก อยากมี ปีกมดลูกเอาไว้โดยที่ไม่ต้องมีเมนส์ อะไรอย่างเงี้ยนะ ส ถ้าเกิดสาว สาว สาว ๆ ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือฮอร์โมนยังปกติเลยค่ะจริงๆ
อา
ต้องบอกว่าสำหรับคุณสุภาพบุรุษอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะตัดมดลูกออกไปแล้วเมนก็ไม่มีทำไมยังเหวี่ยงขึ้นลงตามรอบประจำเดือนก็ต้องบอกว่ายังเป็นได้ตามรอบประจำเดือนถ้าสมมติว่ามีอาการก่อนมีประจำเดือนว่ามีอารมณ์เปลี่ยนแปลงยังเหมือนเดิมเลยค่ะ
<laughs> ทำไม เหวี่ยงขึ้นลง อา คุณควรจะภูมิใจนะ ภรรยาคุณยังสาวอยู่
<laughs> ใช
ถึงเหวี่ยงได้นะถ้าอึน
่ ใช่ค่ะ
ๆ มาอย่างงี้นะ แปลว่าเขาหมดฮอร์โมนไปแล้ว
ใช่
อา อาจารย์มันมีผลข้างเคียงอะไรไหม สิ่งที่ต้องระวังหลังจากผ่าตัดไปจะเกิดมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นมาบ้างไหมคะ?
คือจริงๆหลักๆก็คือเป็นเรื่องของการดูดูแผลดูแลแผลผ่าตัดอะค่ะถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราตัดมดลูกแล้วเราเย็บช่องคลอดปิดเอาไว้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราจะต้องเอ่อดูแลในแง่ว่าหลังผ่าตัดที่ช่องคลอดเรายังไม่แข็งแรงมากเราต้องงดยกของหนักอย่างเงี้ยค่ะงดมีเพศสัมพันธ์ก่อนอย่างน้อยสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ ค่ะ อา เหมือนผ่าคลอด อย่างเงี้ย
ใช่ใช่คล้ายๆอย่างนั้นเลยค่ะเพราะว่ามันมีโอกาสที่ตัวที่เราเย็บเอาไว้เนี่ยถ้าเราเราออกแรงหนักมากๆแผลอาจจะปริคราวนี้ลำไส้อาจจะไหลลงมาในช่องคลอดได้อย่างเงี้ยค่ะ
<unintelligible> ประมาณนั้นอาๆๆแผลจะปริ แผลปริแตก อุ๊ย ลำไส้ไหลลงมาเลยเหรอคะ คือตอนแรกพูดถึงแค่ผ
ใช่ค่ะ
แผลปริแตกก็ยัง เออ โอเค พอ พอบอกลำไส้ไหล น่ากลัวมาก
ใช่เราก็เลยต้องงดการทำงานหนักในช่วงผ่าตัดมดลูกหมายถึงว่าเอามดลูกออกแรกๆนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าในแง่ของเอาแค่เนื้องอกออกเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะต้องเว้นการตั้งครรภ์ไปอย่างน้อยประมาณสักหกเดือนเนื่องจากว่าถ้าแผลที่ตัวมดลูกมันอยู่ในกล้ามเนื้อลึกอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอให้มันแข็งแรงก่อนก่อนที่เราจะตั้งครรภ์นะคะ
อ๋อ ค่ะ ๆ อ๋อ พังผืด ตัวเองเจอพังผืดหลังผ่าตัดอาจารย์
จริงๆพังผืดหลังผ่าตัดเนี่ยเนื่องแบบว่าเวลามันเราผ่าตัดไปเนี่ยมันเหมือนมันมีแผลอยู่ แล้วมันก็ไปประกบกันแล้วมันก็เกิดพังผืดเกิดขึ้นได้
ค่ะ
ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมีนวัตกรรมหลายอย่างที่พยายามจะมาช่วยป้องกันพังผืดโดยการใส่ลงไปณตอนผ่าตัดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะใส่อะไรคะอาจารย์
ใช่แล้ว มันจะเป็นพวกอาจจะเป็นเจลหรือแผ่นกันพังผืดที่เหมือนกันบริเวณรอยถลอกตรงนั้นเอาไว้อะค่ะเพื่อไม่ให้มันไปประกบกันก่อนแล้วถึงเวลานึงมันก็จะสลายไป
อ๋อ อ๋อ
ใช่แล้วก็ในแง่ของคนไข้เองที่จะช่วยเหลือได้ก็คือหลังผ่าตัดเนี่ยอาจจะลุกเร็ว
ค่ะ ค่ะ
มีเดินเบาๆบ้างคือไม่ต้องถึงกับออกกำลังกายแต่ว่าถ้านอนติดนิ่งๆไปเลยทุกอย่างในท้องมันมันไม่ขยับอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะไปประกบและแปะกันมากขึ้นถ้าเราช่วยลุกช่วยขยับก็อาจจะช่วยเหลือได้นิดหน่อย
ค่ะ อ๋อ นี่นี่สามผ่าหลังผ่าตัดสามทีนี่ไปวิ่งการกุศลมาแล้วนะคะอาจารย์ <laughs> ยังเป็นพังผืดเลยค่ะอาจารย์แต่
เป็นคีย์อยู่ที่วันผ่าตัดแรกๆค่ะ
นะอันนี้อันนี้ก็ต้องปรึกษากับคุณหมอนะคะว่ามีเทคโนโลยีมีวิทยาวิทยาการสมัยใหม่เข้ามาช่วยป้องกันพังผืดเพราะว่าพอเจอกับตัวเองแล้วเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าโอ้โห
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะผ่าตัดอะไรนะถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่อยากให้แนะนำที่ต้อง
ต้องผ่าตัดใช่ค่ะ
ไปผ่าตัดเพราะว่าพอมันเกิดแผลแล้วมันอักเสบแล้วมันเกิดพังผืดเนี่ย มันมีผลอื่นตามมา
การผ่าตัดผ่านกล้องก็พังผืดน้อยกว่าการผ่าตัดเปิดหน้าท้องด้วยค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสองกล้องแต่ก็ต้องใช้คุณหมอที่มีความชำนาญอยู่เหมื่อนกันนะคะอ่าวันนี้ขอบพระคุณมากเลยได้ความรู้มากเลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับอาจารย์หมอจาริกาวัตราเศรษฐ์นะคะจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์หน้ากลับมาติดตามกันวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช ค่ะ
สัปดาห์หน้า ดูแลสุขภาพปรับสมดุลด้วยการใช้สมุนไพร ห้ามพลาดนะคะ